วันนี้เราก็มาอยู่กับการจัด tier list กันอีกเช่นเคย ซึ่ง tier list ที่เราจะนำมาจัดกันในวันนี้ ก็คือโค้ชฟุตบอลของเรื่อง inazuma eleven นั่นเองฮะสำหรับ 11 คนที่อยู่ทางด้านล่างนี้ ก็จะเป็นโค้ชที่เคยคุมทีมพวกพระเอกใน anime ซีรีส์นะ โดยในภาคโคโนสโตนที่มีการเอาคนนอกเข้ามาคุมทีมชั่วครั้งชั่วคราว ผมก็จะไม่เอามาจัดละกัน ขอจัดเฉพาะโค้ชหลักๆ หรือโค้ชที่พอมีบทบาทสำคัญนะฮะ เข้าใจตรงกันนะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมก็ขอเริ่มจัด tier list กันได้เลยครับ เริ่มจากโค้ชคนแรกของ anime เรื่องนี้ครับ นั่นก็คือฟุยุไคซึงุรุจะว่าสำคัญก็ถือว่าเป็นคนสำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะเขาก็เป็นครูที่รับเรื่องให้เอนโด ก่อตั้งชมรมฟุตบอลไลมองขึ้นมาใหม่ในโรงเรียนนี้ ก่อนที่เขาจะเข้ามาเป็นโค้ชให้กับทีม ซึ่งเอาจริง ๆ ในส่วนของการดูแลทีม เราก็จะไม่ได้เห็นแกเข้ามายุ่งกับทีมสักเท่าไหร่ มายุ่งทีก็คือมาพร้อมกับข่าวร้ายตลอด เช่น เทโกคุกำลังจะมานะ ถ้าแข่งไม่ชนะโดนยุบชมรมอะไรเงี้ย ตอนที่ลูกทีมแข่งฟุตบอลก็มาดูบ้างไม่มาดูบ้าง เหมือนเป็นโค้ชในตำแหน่งเฉยๆฮะ แต่ไม่ได้ใส่ใจทีมขนาดนั้น มีวีรกรรมสุดแสบที่เกือบจะพาทั้งทีมไปสู่หายนะ นั่นก็คือการลงมือตัดสายเบรกรถบัสตามคำสั่งของคาเงยาม่าเพื่อไม่ให้ไลมองเดินทางไปแข่ง ในแมตช์ที่จะต้องเจอกับเทโคคุนั่นเองทำถึงขนาดตัดสายเบรกนี่ก็เจตนาฆ่าเลยนะฮะ โชคดีที่โดมอนแอบส่งจดหมายถึงนัตสึมิ จึงทำให้ฟุยุไคถูกจับได้ และโดนไล่ออกจากโรงเรียนไลมองไปในที่สุด แต่ก่อนจะไปก็ยังมีมาทิ้งระเบิดให้กับโดมอนอีกด้วยว่าโดมอนก็เป็น spy ของเทโคคุเช่นกัน ก็เลยว้าวุ่นเลยทีนี้ดีที่สุดท้ายแล้ว ทีมก็กลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนเดิมครับ สรุปคือฟุยุไคไม่ช่วยอะไรเลย และก็ยังจะสร้างปัญหาให้กับทีมด้วย ขอยกให้เป็น tier C ไปเลยละกัน เอาจริงถ้ามี tier ต่ำกว่านี้ก็จะให้ต่ำสุดนะ โค้ชคนต่อไปฮิบิกิเซโกเข้ามาเป็นโค้ชให้กับไลมอง หลังจากที่โค้ชฟุยุไคถูกไล่ออกนั่นแหละ ทีมไลมองที่จำเป็นจะต้องมีโค้ชเพื่อเข้าแข่งขันกับเทโคคุบวกกับที่คุณนักสืบโอนิงาวาระบอกกับเอนโดว่าลุงฮิบิกิแกเคยเป็นสมาชิกของ inazuma eleven ในตำนานมาก่อน จึงทำให้เอนโดไม่ลังเลที่จะเข้าไปชวนลุงฮิบิกิเข้ามาเป็นโค้ชคนใหม่ครับสำหรับสไตล์ในการทำงานของโค้ชฮิบิกิแกก็จะไม่ได้โดดเด่นเรื่องแท็กติกหรอกนะฮะแต่จะเก่งในเรื่องของการปลุกระดมขวัญกำลังใจของทีม เป็นการแนะนำทีมไลมองตามประสบการณ์ของแกซะมากกว่า ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่เขาพยายามจะช่วยเหลือเอนโดในการฝึกท่าหัตถ์มารสยบฟ้า แม้ว่าตัวแกเองจะไม่เคยทำสำเร็จก็ตามครับ แต่ก็พยายามช่วยเท่าที่แกจะทำได้ นั่นก็คือการจัดเข้าค่าย และให้เอนโดใช้เครื่องฝึกหัตถ์มารสยบฟ้าครับ นอกจากนั้นเขาก็ยังเป็นคนที่ตาถึง และรู้ว่าสิ่งไหนเหมาะสมกับทีมของแก อย่างเช่น การพาคิโดเข้ามาสู่ทีมไลมอง การเลือกโค้ชคุโดมาทำงานแทนแกในการคุมทีมชาติญี่ปุ่น และรวมไปถึงการเรียกตัวคัดเลือกนักกีฬาตัวแทนทีมชาติญี่ปุ่นด้วยนั่นเองฮะ ถือเป็นโค้ชที่ไม่ได้หวือหวา แต่ก็ตั้งใจทำงาน และดูแลลูกทีมเป็นอย่างดีครับ โค้ชฮิโตมิโกะเป็นโค้ชที่เข้ามาคุมทีมไลมอง ในช่วงที่โรงเรียนเอเรียบุกทำลายโรงเรียนในญี่ปุ่นครับ จุดเด่นในการเป็นโค้ชของเธอก็คือ การหาข้อได้เปรียบเข้ามาสู่ทีมอยู่เสมอ ยกตัวอย่างเช่น การถอดผู้เล่นที่บาดเจ็บในแมตช์ที่เจอกับ SP Fixer จนเหลือผู้เล่นเพียง 7 คนในสนาม แต่กลับทำให้การเล่นไหลลื่นขึ้นครับ ในแมตช์ที่เจอกับเจมินิสตอมรอบ 2 พอรู้ว่าลูกทีมสู้ไม่ได้แน่ๆ ก็เลยสั่งการให้ทุกคนขยับตำแหน่งขึ้นมาในแดนหน้าทั้งหมดเพื่อลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บของลูกทีมฮะ แถมยังเป็นการทิ้งแดนหลัง เพื่อให้เอนโดเผชิญหน้ากับลูกยิงของเจมินิสตอมและเป็นการฝึกเอนโดทางอ้อมด้วย อีกช็อตก็จะเป็นตอนที่เจอกับเจมินิสตอมรอบ 3 ที่เธอให้ฟูบุคิไปเป็นกองหลังในช่วงครึ่งแรก เพื่อที่ว่าทีมจะได้ปรับตัวตามความเร็วของคู่แข่ง และลดความเสี่ยงในการเสียประตู จนทำให้ในเกมนั้นไลมองเอาชนะไปได้รวมไปถึงการขยับเอนโดมาเป็นลิเบโรทำให้เอนโดได้ใช้ศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่อะไรแบบนี้เลยครับมันคือการสร้างความได้เปรียบให้กับทีมได้ดีเลยทีเดียว ซึ่งถึงแม้ว่าคำสั่งของเธอส่วนใหญ่มันจะออกมา work ก็ตาม แต่ก็มีข้อเสียก็คือ เธอเป็นคนออกคำสั่ง โดยที่ไม่ชอบบอกเหตุผลครับจึงทำให้คำสั่งของเธอมันมักจะขัดใจลูกทีม แต่เมื่อลูกทีมปฏิบัติตามก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีฮะซึ่งก็นั่นแหละครับบางทีการให้ผู้เล่นรู้ด้วยตัวเองก็อาจจะทำให้พัฒนาได้ดีกว่าละมั้งสรุปเป็นข้อดีหรือข้อเสียวะเนี่ยช่างมันเถอะสำหรับโค้ชฮิโตมิโกะฮะผมขอยกให้เป็น S ครับ โค้ชคุโดมิชิยะเป็นโค้ชที่โค้ชฮิบิกิเลือกมาสำหรับคุมทีมชาติญี่ปุ่นครับสไตล์การคุมทีมก็จะคล้ายคลึงกับโค้ชฮิโตมิโกะเลยนะเป็นสายไม่ค่อยพูดชอบสั่งการอะไรแปลกๆให้กับลูกทีมแบบไม่ค่อยยอมบอกเหตุผลครับทำตัวเหมือนกันเลยครับ2คนนี้แต่ผลงานของโค้ชคุโดก็ดูดีกว่าอยู่แล้วครับระดับพาญี่ปุ่นได้แชมป์โลกได้นี่ก็ธรรมดาซะที่ไหนว่าแล้วแล้วก็มาดูผลงานการคุมทีมของโค้ชคุโดกันดีกว่าฮะเริ่มจากการเลือกตัวแทนทีมชาติแกก็เป็นคนเลือกผู้เล่นที่ดีที่สุดให้กับ inazuma เจแปนนะแถมยังบอกเอาไว้ตั้งแต่ต้นด้วยว่าพวกตัวหลักๆอย่างเอนโดโกเอนจิฟูบุคิคิโดเนี่ยอย่าหวังว่าจะได้ลงตัวจริงตลอดนะถ้าหากว่าเล่นไม่ดีแกก็ไม่ส่งลงครับแม้ว่าสุดท้ายโกเอนจิก็จะได้ลงทุกนัดก็เถอะแต่มันก็ทำให้นักเตะเบอร์รองๆที่ได้ยินแบบนั้นอยากที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อติดเป็นนักกีฬาตัวจริงบ้างนั่นเองครับในเชิงของแทคนิคการเล่นโค้ชคุโดก็อ่านทางบอลฝ่ายตรงข้ามออกอยู่เสมอคำสั่งในการฝึกของแกแต่ละอย่างจึงมีประโยชน์สำหรับแมตช์นั้นๆครับยกตัวอย่างเช่นแมตช์แรกที่เจอกับบิ๊กเวฟแกก็สั่งให้ทุกคนไปพักในห้องสี่เหลี่ยมแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรกันยังไงนะพอสุดท้ายคิโดที่อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมนานๆเข้ากับหาวิธีหลบ block lock defense มาได้ซะอย่างนั้นรวมไปถึงการให้นักเตะฝึกในบ่อโคลนก่อนเกมที่จะเจอกับไฟเออร์ดากอนจนนำไปสู่การเล่นลูกกลางอากาศที่สามารถฝ่า Perfect Zone Press มาได้ในที่สุดซึ่งนี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆสำหรับเชิงแท็กติกของโค้ชคุโดส่วนสำหรับขวัญและกำลังใจที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือแมตช์ที่เจอกับลิตเติ้ลกีกันครับในช่วงที่ทีมกำลังโดนขึงเกมจนมุมกันอยู่ที่หน้าปากประตูแกก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะเลยฮะแค่จับไปที่แขนหมับเดียวเท่านั้นเอนโดก็ถึงกับฟื้นสติในการเป็นกัปตันที่ดีและทำปราการเทวะสำเร็จลงจนได้ฮะสรุปแล้วผมก็ขอยกให้โค้ชคุโดนั้นอยู่ใน tier Triple S ไปเลยฮะ คนต่อไปคุณตาเดซุเกะแกก็เคยเป็นโค้ชให้กับทีมพระเอกอยู่บ้างครับเช่นในแมตช์ที่ inazuma เจแปนเจอกับทีมกาชิวแม้ว่าคำพูดของแกที่ตะโกนบอกเอนโดมันจะดูเป็นคำที่จับใจความไม่ได้ก็ตามแต่ก็จุดประกายและทำให้เอนโดเริ่มต้นทำให้ตายใหม่อย่างประการเทวะได้ตั้งแต่ตอนนั้นครับซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่เพราะปกติเอนโดแกก็อ่านสมุดโน้ตของคุณตาที่ไม่เคยมีใครอ่านออกมาตลอดอยู่แล้วกับอีกช่วงหนึ่งที่คุณตาเดซุเกะได้เข้ามาเป็นโค้ชให้กับพวกพระเอกก็คือภาคโคโนสโตนในตอนที่ไลมองย้อนเวลากลับไปหาแกเพื่อถามถึง11ผู้เล่นสุดแกร่งครับแกก็มาเป็นโค้ชให้กับแมตช์ที่เจอกับโปรโตคอลโอเมก้า 2.0 และได้แนะนำไลมองให้เล่นบอลแบบ3มิติจนเกิดเป็นกลยุทธ์ไม้ตาย 3D Reflector ในที่สุดแถมแกก็ยังแนะนำซูรุงิประมาณว่าให้กินร่างอวตารเข้าไปเลยจนทำให้ซูรุงิติดอาวุธร่างอวตารสำเร็จอีกด้วยโดยนอกจากผลงานในการเป็นโค้ชแล้วคำแนะนำเกี่ยวกับผู้เล่นสุดแกร่งทั้ง11คนของแกก็มีประโยชน์กับไลมองมากเลยนะฮะแต่ก็ต้องตัดสินตามผลงานการเป็นโค้ชนะสรุปก็คือคุณตาเทสุเกะกับทีมพระเอก โค้ชเอนโดมาโมรุเป็นโค้ชที่เข้ามาแทนที่โค้ชคุโดเพื่อสานต่อสายลมแห่งการปฏิวัติครั้งใหม่ครับเอนโดเป็นโค้ชที่ไม่ได้โดดเด่นเรื่องแท็กติกเหมือนกับโค้ชฮิบิกิเลยครับอาศัยคุมทีมด้วยการเชื่อมั่นในลูกทีมกับการปลุกขวัญกำลังใจนั่นเองยกตัวอย่างเช่นแมตช์ที่ไลมองจะต้องเจอกับมังโนสกะเอนโดก็ส่งซุรุงิลงสนามเลยครับโดยเชื่อมั่นว่าซุรุงิจะเป็นกุญแจสำคัญในการเอาชนะมังโนสกะและมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆแต่สุดท้ายแกก็รู้ตัวเองดีว่าสิ่งที่แกมีให้กับทีมในฐานะโค้ชมันยังไม่เพียงพอก็เลยวานให้เพื่อนสนิทอย่างคิโดเข้ามารับช่วงต่อไปนั่นเองครับเอาจริงสำหรับผมเนี่ยผมว่าเอนโดแกไม่ได้เก่งในฐานะโค้ชถึงขนาดนั้นหรอกนะฮะแต่มีแกในทีมแล้วรู้สึกอุ่นใจยังไงก็ไม่รู้ตอนแรกว่าจะให้ A ครับแต่พอมานึกถึงช็อตช่วยเหลือลูกทีมต่างๆนานาทั้งลงสนามใน The Movie ปกป้องเฟรูนจากเบต้าแถมยังปกป้อง inazuma เจแปน gen ใหม่จากพลังของฟานมันก็ต้อง S ละครับ โค้ชคิโดยูโตะตอนที่เข้ามาในไลมองก็ใส่ใจทุกเม็ดทุกรายละเอียดของทีมจริงๆโดยการจัดตารางฝึกแบบส่วนตัวพัฒนาจุดเด่นแก้ไขจุดด้อยของแต่ละคนในทีมฮะสนามซ้อมทำได้ดีแล้วสนามจริงก็ไม่แพ้กันสามารถสั่งการลูกทีมและแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีครับยกตัวอย่างเช่นแมตช์ที่ไลมองเจอกับคิโดกาวะเซชูคิโดนี่ก็คิดกลยุทธ์รับมือกับสนามวอเตอร์เวิลด์สเตเดียมได้อย่างทันท่วงทีจนเกิดเป็นแท็กติกไม้ตายส่งเส้นทางบินทำให้ไลมองต่อบอลกันได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องสนามนั่นเองซึ่งจะบอกว่าการเข้ามาของคิโดทำให้ไลมองแข็งแกร่งจนคว้าแชมป์ฟุตบอลโฮลี่โรสได้สำเร็จก็ไม่เกินจริงนะรับ TS จากผมไปเลยฮะ โกเอนจิชูยะเขาก็เข้ามาเป็นโค้ชให้กับพวกพระเอกในช่วงฟุตบอลแร็กนาร็อกรับบทคุมทีมเอลโดราโด 03 ที่มีเทนมาเป็นกัปตันซึ่งในเกมนั้นก็เสมอกับทีมกาลุไป2-2 โดยที่โกเอนจิยืนลุ้นอย่างเดียวเลยฮะไม่ได้สั่งการอะไรเท่าไหร่ คลาร์กวันเดอร์บอทเป็นโค้ชสายสนับสนุนเทคโนโลยีประจำไลมองภาคโกโคโนสโตนทว่าในช่วงที่กำลังจะแข่งขันที่ไรตามภาษาภาคโคโนสโตนก็คือมักจะให้บุคคลในยุคสมัยนั้นมาเป็นโค้ชแย่งวันดาบะอยู่เสมอขนาดป้าป๋าของโทบุที่เป็นไดโนเสาร์ยังไม่เว้นฮะขอให้คะแนนตามการสนับสนุนนอกสนามละกันเช่นเครื่องยิงมิกซ์แม็กรถบัส inazuma คาราวานหรือจะเป็นชุดแต่งกายตามยุคสมัยก็ B ครับ โค้ชคุโรอิวะหรือคังเงยามะเรจิจากภาคโกกาแล็กซี่เป็นบุคคลสำคัญสำหรับภาคนี้เลยฮะคือมันต้องเป็นเขาจริงๆนะในการคัดสรรเลือกคนเข้ามาเป็นตัวแทนทีมชาติเนี่ยไม่สิตัวแทนดาวโลกต่างหากนั่นก็เพราะว่าคังเงยามะเป็นคนเดียวที่มองเห็น soul ครับฉะนั้นแต่ละคนที่แกเลือกมาจึงเป็นคนที่มีพลัง soul หลับไหลอยู่ในร่างกายส่วนนอกเหนือจากการเลือกผู้เล่นโค้ชคุโรอิวะแกก็ไม่ได้บอกแท็กติกหรือแผนการเล่นอะไรกับทีมเลยฮะซึ่งในช่วงท้ายหลังจากที่ชินโดเริ่มไม่ไว้ใจโค้ชคุโรอิวะเกี่ยวกับซุรุงิตัวปลอมที่โค้ชดูท่าว่าจะรู้อยู่แล้วแต่ไม่ยอมบอกคนอื่นครับต่อจากนั้นอีกไม่นานโค้ชคุโรอิวะก็ขอแยกตัวออกไปจากทีมเองจะให้คะแนนยังไงดีล่ะเนี่ยเลือกคนมาได้ดีนะแต่ไม่ใส่ใจแถมยังมีลับลมคมในและทิ้งทีมด้วย และโค้ชคนสุดท้ายของคลิปนี้ครับโจคินอุนเป็นโค้ชที่โดดเด่นมากๆในเรื่องของกลยุทธ์และแท็กติกการเล่นเรียกได้ว่าปั้นเหล่านักเตะอินาคุนิทีมจากบ้านทุ่งแดนไกลกลายเป็นม้ามืดพลิกโผมาคว้าแชมป์ฟุตบอลฟรอนเทียในปีนั้นไปได้แต่ในภาคโอริออนแกกลับไม่ได้สั่งการทีมเยอะเหมือนในภาคอาร์เลสส่วนหนึ่งคงเพราะมีคู่หูนักวิเคราะห์อย่างโนสกะกับอิจิโฮชิที่คอยทำงานในส่วนนี้อยู่แล้วจึงลดภาระให้กับโจคินอุนได้ประมาณนึงเลยแต่อย่างไรก็ตามแกก็สามารถคุมทีมนี้จนคว้าแชมป์โลกมาได้ยังไงก็ต้อง Triple S สถานเดียวครับ และนี่ก็คือการจัด tier list สำหรับโค้ชในเรื่อง Inazuma Eleven ตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมฮะ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยในส่วนไหนยังไง ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะฮะ โอเค และสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แล้วเจอกัน